สวัสดีครับเรามาชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนของโตต้านะครับรุ่น Tiger นะครับ Tiger D4D Tiger D4D ทำการติดตั้ง แผ่นกันร้อนโอลานนะครับ สวยงามนะฮะเนียบเรียบร้อยอย่างนี้ครับงานอย่างนี้ใช้งานไปไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุดไม่แตกไม่เกาะไม่ละลายนะครับลูกค้าที่ เปื่อยยุ่ยแล้วสกปรกแล้วนะครับก็เข้ามาที่โอลานเลยครับ ติดตั้งเสร็จสวยงามเรียบร้อยนะครับ หมดปัญหาเรื่องการห้อยอ้าหลุดนะฮะเปื่อย โดนฝุ่นสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลูกค้าต้องการติดตั้งก็เข้ามาได้เลยครับสุทธิสารปากซอยอินธรรมระ38นะที่จอดรถกว้าง 40 นาทีกลับได้เลยนะครับต่างจังหวัด สามารถสั่งซื้อติดตั้งเองได้นะครับผลงานเราเกือบ 40 ปี ทำทุกอย่างให้มันง่ายไปหมดนะฮะลูกค้าสามารถดูตามวิดีโอนะฮะติดตั้งเองได้นะครับ ถ้าเข้ามาอยู่กรุงเทพก็ไม่ต้องทำเองก็ได้จอดให้เราประมาณสัก 30-40 นาทีก็กลับได้เลยท่านจะได้แผ่นร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนานไม่แตกกรอบละลายไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุดนะครับก็วันนี้ให้ชมผลงาน Toyota Tiger D4D นะครับต้องการสั่งซื้อหรือติดตั้ง 0898889000 ครับขอบคุณครับ